คุณผู้ชมคะคำว่าสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่คำจำกัดความสำหรับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนยากดีมีจน สูงต่ำดำขาว เป็นผู้พิการหรือเป็นคนปกติ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการ สังคมส่วนใหญ่อาจมองข้ามคำว่าสิทธิ์ หรือแปลความหมายผิดไป ผู้บกพร่องทางการเคลื่อนไหว ไม่ต้องการคนที่คอยประคอง หากแต่เป็นสิทธิ์ที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัย เช่นเดียวกับผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็น มิได้ต้องการคนจูงมือ หากแต่สิ่งที่เขาต้องการ คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ช่วยให้เขาสามารถเปิดโลกทัศน์กว้างไกลได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกินความต้องการ หากแต่เป็นสิทธิ์แห่งมนุษย์ที่คนทุกคนต้องมีอย่างเท่าเทียมกัน
ความจำเป็นเนี่ยถ้าเกิดพูดพูดถึงเรื่องกฎหมายก็กฎหมายก็ใช้บังคับแล้วนะครับว่าอาคารที่เป็นอาคารสาธารณะเนี่ยต้องจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้สอดคล้องกับกฎกระทรวงปี สี่แปด ในส่วนที่เป็นอาคารเก่าเนี่ยก็มีมติครม.ให้อาคารราชการส่วนใหญ่เนี่ยปรับปรุงให้เหมาะ กับกับคนพิการและผู้สูงอายุเนี่ย ให้เสร็จสิ้นไปในปี ห้าสี่ ด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาเราคิดถึงเรื่องสิ่งพวกนี้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการเนี่ยฮะอยากให้มองข้ามไปว่าถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเนี่ยทั้งผู้สูงอายุเด็กทุกคนในอาคารก็สามารถใช้ได้มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ที่เหมาะกับคนทุกวัยสามารถใช้ได้เพราะงั้นถ้าว่าไปแล้วมันก็จำเป็น สำหรับคนคนทุกคนสำหรับคนทุกคนในสังคมเลย
ในในในส่วนของ สถานประกอบการหรือร้านค้าต่างๆนะครับท่านต้องรับคนพิการเข้าทำงาน นะครับตามกฎหมาย ไม่ ไม่อยากจะให้คิดว่าเป็นภาระที่ต้องรับคนพิการเข้าไปทำงานไม่อยากจะคิดว่าเพราะสงสารคนพิการไม่ต้องทำอะไรมานั่งเฉยๆก็ได้นะครับอยู่ไม่นานหรอกครับถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับคนพิการก็ต้องลาออกแต่เมื่อไหร่ก็ตามท่านท่านมองถึงศักยภาพความสามารถของคนพิการที่ท่านรับเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดหูหนวกหรือพิการทางการเคลื่อนไหวก็ตามเนี่ย นะครับท่าน สามารถที่จะช่วยเหลือเขาเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ที่เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มมูลค่าให้กับ สถานประกอบการหน่วยงานของท่านได้
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกินความต้องการ หากแต่เป็นสิทธิ์ของมนุษย์ที่คนทุกคนต้องมีอย่างเท่าเทียมกัน ผู้พิการควรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ได้รับสิทธิด้านสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ตลอดจนส่งเสริมการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก และปรับสภาพแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อคนพิการ ซึ่งนับว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้คนพิการได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม มีความสัมพันธ์กับผู้อื่น และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคม อันจะนำไปสู่การยอมรับทางสังคมเช่นเดียวกับคนทั่วไปนอกจากนี้การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกยังเป็นการกระจายความเป็นธรรมให้กับทุกคนในสังคม เพื่อให้มีโอกาสในการเข้าถึงบริการและข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่สามารถนำมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนได้อีกด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกภายในและภายนอกอาคาร เช่นที่จอดรถ ทางลาด ทางเดิน ทางเชื่อม ราวจับ ป้าย สัญลักษณ์ ประตู ลิฟต์สำหรับอาคารตั้งแต่สองชั้นขึ้นไป ห้องสุขา พื้นผิวต่างสัมผัสและบริการพิเศษอื่นๆ เป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่กำหนดให้คนพิการมีสิทธิ์เข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ หัวใจสำคัญของผู้พิการนะคะ ก็คือการได้รับโอกาสและได้รับพื้นที่ที่ยืนอย่างเท่าเทียมนะคะ รวมถึงสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างเท่าเทียมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการจัดพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกต่อผู้พิการ การได้รับการคุ้มครองสิทธิ์และมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามความเหมาะสมนะคะ รวมถึงสามารถมีส่วนร่วมและก้าวไปกับสังคมได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
ของคน คือตัวตนบนศักดิ์ศรี คือความหมายบรรดามี คือวิธี แห่งความเป็นคน